เกาะสนามข่าวเช้าช่วงนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลนะคะ เราไปเริ่มกันที่การแข่งขันในศึกไทยลีกกันก่อนเลยค่ะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็เฉือนชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ขณะที่เกมนี้เนี่ยการท่าเรือโดนใบแดงไปถึง สอง ใบด้วยกันค่ะ เกมการแข่งขันที่ช้างอารีนานะคะเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงค่ะ เจอกับรองจ่าฝูงอย่างการท่าเรือนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เดือดเลยทีเดียวนะคะ แล้วเริ่มมา สอง นาทีเนี่ย ท่าเรือเนี่ยเกือบจะได้ประตูออกนำนะคะ จากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญค่ะ ที่ส่งบอลเข้าประตูไปแล้วนะคะ แต่ว่าเช็ค วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ประตูไปนะคะ ก็ดูล้ำไปก่อนแล้วจริงๆนะคะ ส่วนครึ่งหลังค่ะ มีจังหวะใบแดงนะคะ ชานุกูลการินค่ะ เหมือนไปย่ำใส่ศศลักษณ์ไหประโคนค่ะ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็มองว่าเป็นการเข้าบอลที่อันตรายนะคะ เดี๋ยวไปดู วี อาร์ กันค่ะ ก็มีการเช็คอยู่พอสมควรเลยนะคะ ก็เป็นจังหวะย่ำเข้าไปนะคะ ก็เลยชูเป็นใบแดงค่ะ การท่าเรือเหลือผู้เล่น สิบ คนนะคะ และช่วงเวลาทดเจ็บนาที เก้าสิบบวกหนึ่ง บุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำจนได้ค่ะ จากเตะมุมโรเบิร์ตซูนะคะ ที่เปิดบอลไปเสาไกลถึงโกรันเคาสิตค่ะ บุรีรัมย์ขึ้นนำเป็น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ แล้วเปิดมาสวยๆเลยค่ะ โอ้โห แล้ว
ยิงด้วยขวาไม่ต้องจับเลยค่ะ
เขา ไม่จับเลย แล้วการท่าเรือเนี่ยมาเหลือผู้เล่น เก้า คนนะคะ เมื่ออัสนาวีไปโดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงค่ะ เออเป็นจังหวะที่ไปทำฟาวใส่โรเบิร์ตซูนะคะ เนี่ยค่ะชุลมุนกันเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเพิ่มบุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่งผลให้บุรีรัมย์เนี่ยเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนในตำแหน่งจ่าฝูงส่วนการท่าเรือตอนนี้ก็มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ รั้งรองจ่าฝูงเช่นเดิม
ก็มีใบแดงเกิดขึ้นถึงสองใบในเกมนี้นะคะ
อืม